สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถกระบะทำมาหากินกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ที่ใช้สำหรับการทำมาหากินเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับ รุ่น 1.9 ตัว S นะครับ คันนี้เป็นตัวแคปเตี้ยนะครับ รถปี 2019 489,000 นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ 8-9,000 บาทนะครับ แบบออกฟรีดาวน์เลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ 089-480-7362 นะฮะ คันนี้ได้เป็นสีขาวนะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ รถสวยมากเลขทะเบียน 2 ทอผู้เท่า พอสำเภานะครับ 4610 กรุงเทพมหานครนะครับ ไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์นะครับ เป็นแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้าเนี่ยได้เป็นสีดำ สีเทาดำนะครับ สีเทาดำด้านนะ โลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวรถเนี่ยก็ไม่เคยมีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ ไมล์ 88,000 โล ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ เป็นแคปเปิดได้นะครับ ปี 19 เครื่อง 1.9 เทอร์โบนะฮะ สำหรับล้อเนี่ยนะครับก็ได้เป็นล้อกระทะเลยนะครับ ใครที่กำลังหารถกระบะทำมาหากินนะครับ ก็ห้ามพลาดเลยล้อนี้ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนอยู่แล้วนะครับล้อกระทะเดิมๆโรงงานขอบ 15 นะครับ ส่วนยางคันนี้เนี่ยได้เป็นยางดันลอป นะครับปี 2020 นะครับ สัปดาห์ที่ 7 นะก็ยังเป็นยางใหม่อยู่นะครับ ดอกยางพร้อมใช้งาน โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ รอยมาร์กรอย QC นะครับ โครงสร้างเดิมๆหัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าพับมือนะครับ สีเดียวกับตัวรถ มือเปิดได้เป็นสีดำด้านนะครับ กระจกทุกบานก็ของเดิมแท้ศูนย์แม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ไม่มีรอยร้าวนะ ไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักนะครับสำหรับตัวแม็กไลเนอร์ก็ยังพร้อมใช้งานอยู่ นะครับ ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้ายเดิมๆแท้ศูนย์หลอดไส้ธรรมดา นะครับ มีกันชนหลังให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้ออกป้ายแดงไม่ได้นะครับ ในส่วนของกันชนหลังนะครับ คันนี้ก็ติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย 089-480-7362 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันบ้าง ก็คันนี้เป็นตัวนะครับ เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ พื้นที่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ด้านหลังเด็กน้อยก็พอนั่งได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็พอนั่งได้เนี่ยฮะ ส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะผ้าเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ของตัวเบาะสภาพพร้อมใช้งานอยู่นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานนะครับ กระจกก็ปรับขึ้นลงออโต้นะครับ มีระบบ central lock ให้ด้วยนะครับ กุญแจเป็นตัวดอกไขนะฮะสำหรับรุ่น 1.9 ตัว S คันนี้นะครับ 489,000 บาทนะครับ รถมือเดียวไมล์ 88,000 โลนะครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้ นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ เครื่องเล่นก็เป็นวิทยุ CD เดิมๆจากโรงงานนะครับ แอร์อนาล็อกปรับมือ เกียร์ manual 6 speed นะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ออปชันก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีนะครับ ออปชันไม่ค่อยมีนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรถที่เน้นทำมาหากินนะครับ คงไม่ได้ใช้ในส่วนของออปชันกันเท่าไหร่นะฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ก็จบเลยนะครับ เปิดฟัง FM ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power Turbo นะครับ ก็เป็นเครื่องเทอร์โบคู่นะครับ ขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์นะ อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆ ยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้เติมอะไรนะครับ รอย mark รอย QC อยู่ชัดเจนนะ ตัวเครื่องเดิมๆ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับ ไม่มีผ่าเครื่องแน่นอน ยังไม่ได้ map นะครับสำหรับคันนี้ใครที่อยากได้ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ ตัวน็อตต่างๆ ก็ไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับ ฝากระโปรงก็น็อตเดิม โครงสร้างเดิมนะครับ แผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์นะครับ หมุดต่างๆ ก็ยังเป็นของหมุดเดิม นะครับ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มนะครับ รถตรวจสอบได้สำหรับคันนี้นะครับ ไม่ใช่รถขโมยมาอย่างแน่นอนนะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย 089-480-7362 นะครับ ผมไอเพชรยนต์เบอร์โทร add ไลน์ได้ คันนี้ระบบเบรกเป็น ABS เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ หรืออยากเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนก็ได้นะครับ คันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะฮะกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ